ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจริงๆ ก็รอดูเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเราเองทุกคนก็ยังไม่ได้ดูครับ แต่ว่าวันนี้ก็ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูแล้วครับ ก็ รอดูครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆมากๆเลยครับคิดว่าแฟนๆทุกคนน่าจะรอแล้วก็ติดตามเพราะเรากัน The Movie มากๆเลยวันนี้ก็จะได้ชมในภาพยนตร์เอ้ยชมในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันแล้วครับ
ครับ
ทั้งคู่คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูกันเลยเนาะยังไม่เห็นเลย
ใช่
ยังไม่ได้ดูแบบ
มีแต่เห็นแวบๆ ยังไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องครับ
ครับผม
ครับ
เรื่องราวมันแตกต่างจากในซีรีส์ที่เราดูก่อนหน้านี้ขนาดไหน
แตกต่างยังไงครับผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แตกต่างแต่มันคือ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามาจากซีรีส์เดิม แล้วก็มีส่วนพิเศษที่เราเติมเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสแบบฉายประเทศแรกอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ กระแสตอบรับดีมาก
ครับ
แฟนๆก็ล้นจนติดนู่นนี่นั่นแล้วก็สื่อต่างประเทศเขาก็ลงกันเยอะ ความรู้สึกของนักแสดงแล้วกันเป็นยังไงกันบ้างครับพวกเรา
ครับ
ช็อกเลยทีนี้
เป็นไง คนอื่นเป็นไงบ้างฮะ
เอาวิน
ครับ ครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะจริงๆเราก็แอบเห็นรูปภาพที่เป็นแบบว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นคือต่อแถวยาวมากถึงหน้าโรงหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจก็ตื่นเต้นแทนครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาถึงตาของพวกเราชาวไทยแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
แอบ spoil อะไรกันบ้างไหมคะเพราะว่าออกอากาศที่นู่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆไม่เห็นเลยนะจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับคือไม่มีหลุดมาเลย
จริง
เราไม่เห็นที่หลุดออกมาเลยครับ
ครับ
อ่ะอย่างน้องๆอ่ะด้านหลังนิดนึงก็ได้ค่ะ ของพวกเราในภาคนี้คือจะมีการเสริมทัพอะไรยังไงกันบ้างคะในส่วนของนักแสดงสีสันต่างๆอ่ะท็อปแท็บพี่ท็อปแท็บมา
มา
นะฮะ
เป็นเซต
ครับ
ครับผม
แก๊งเพื่อน
ครับ
ยังไงบ้าง
แก๊งเพื่อน
มีแบบว่าเติมอะไรไงบ้าง
การันตีนิดนึงค่ะ นอกจากจะมีความแบบว่าเตยหอมของคู่ไบร์ทวินแล้วคู่ของเรา ยังไงบ้างคะของแก๊งพวกเราเนี่ยมันจะมีสีสันอะไรในเรื่อง
ก็
ชั่น movie มาก
ครับถ้าในของแมนกับไทย
ครับ
ก็จะเห็นบทสรุปของชีวิตคู่เนาะเรียกว่าชีวิตคู่เลยวะเรียกว่าบทสรุปใช่ก็เป็น
บทสรุป
movie ตอนจบใช่ฮะก็จะเห็นว่าเราสองคนนะกลับมาเจอกันยังไง แล้วก็จากระยะทางที่เราห่างกันกลับมายังรักกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณนั้นมาเติมเต็มให้มันแบบว่าครบถ้วนอะไรเงี้ยจากที่ในฉบับของซีรีส์เนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงแบบว่าให้มันแบบ fulfill กันแบบว่าลงล็อกมากขึ้นครับ
อ่ะคู่รักบังกรีนกับ
ค่ะ
จริง
ครับผม
เรื่องนี้จะลงเลยนะ
คู่เราทำลายความรักของก็ด้านหลังไง
ครับผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ
เผ็ดร้อน
ครับผม
เผ็ดร้อนแต่ว่าเผ็ดร้อนในแบบที่
ครับผม
กลมกล่อมมากขึ้นเป็นแบบนัวๆมากขึ้นเลย ด้วยความที่ว่าเราอาจจะโตขึ้นบทบาทของตัวละครมันโตขึ้นอะไร
ใช่
ก็เป็น feel แบบแกงองแกงอ่อมอะไรอย่างนี้ไป
แล้วก็ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมสร้างปัญหาให้คู่หลังเหมือนเดิมครับผม
แต่คู่เราก็คือยังรักหวานอยู่
ครับผม ก็รักหวานอยู่ครับ
รักเรายังหวาน
ครับ
ทำไมไม่
ได้กัน
เลย
ไม่ก็จะบอกว่าเป็นคู่ที่สามารถได้กันทุกที่ครับผมหมายถึงว่าทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทุกที่ครับผม
ครับ
ประมาณนั้นใช่
อ่ะ ของน้องเดรกบ้างค่ะ
อ่ะเดรกค่ะ
ยังไงคะสุดท้ายความรักของคู่เรา
สุดท้ายความรักก็จะเป็น พอดีแฟนพอดี ครับก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนพี่ท็อปแท็บก็จะเป็นแบบเหมือนบทสรุปว่าแบบคู่ตกลงเป็นยังไง ระหว่างตัวสารวัตรกับพี่มินจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ เหงาเหงาเหมือนกันอยู่นะ
นี่เป็นตลกธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกัน
ใช่ครับ
แก๊งสาวๆล่ะคะ
สาวๆค่ะ
เราไง
หนูเหรอ อุ้ยบางมิดเลย
อามาแก๊งสาวๆไงคะพอมันเป็น movie แล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนกับก็เป็นเรื่องที่สรุปเรื่องราวชีวิตคู่ของทุกคนนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้เห็นตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในจอใหญ่
อ๋ออย่างตัวของเลิฟเองมีคู่ในเรื่องนะคะ
พี่
เอาพี่การ
พี่การ
ไปฝั่งโน้นหน่อย
คู่เราสิคะ
เรื่องหา
ไปยืนใกล้คู่น้องหน่อยครับผมยังไงมันภาคนี้มันสำเร็จไหมเรื่องความรัก
สำเร็จเรื่องอะไรอ๋อผมสำเร็จอยู่แล้วครับเจ้าเสน่ห์ขนาดนี้นะ
เฮ้ยเขาถอยตัวออกมา
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าแต่ตัวออกสื่อ
แพรวพราวเนาะ
อะไรนะครับ
แพรวพราว
แพรวพราวครับก็เป็นเรียกว่าอาจจะคาดไม่ถึงแล้วกันตัวผมเองตอนเล่นยังคาดไม่ถึง
อย่างเรายังกล้าโดนตัวน้องหรือยังคะตอนเนี้ย
ผมไม่โดนดีกว่า
เพราะเป็นสุภาพบุรุษเนาะ
เปล่าเดี๋ยวมันขนลุก
โอเคเริ่มค่ะเหลือใครก็ตาม
ใครอีกคู่ไหนอีก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแก๊งไทยแก๊งไทย
ใช่
ครับก็ยังโบ๊ะบ๊ะเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนภาคนี้ก็ยินดีกับเพื่อน
ใช่ยินดีกับทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นทุกคนเติบโต
ครับ
ใช่
ยังรับบทแบบรับบทนางสอนเพื่อนอยู่ไหมคะให้ข้อคิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เรายินดีให้เพื่อนครับเพื่อน
ใช่
ไงเพื่อน complete แล้วไงเพื่อน
ใช่เราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยใช่ครับ
เราสองคนก็ยังกัดกันเหมือนเดิม
ใช่ครับผมยังคงความโบ๊ะบะไว้ใช่ครับ
ใช่
เชิญไปวิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
วนให้ครบอันนี้วนออกมาอ่ะอย่างตอนพอจากเวอร์ชั่นของที่มันไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นมันกระแสดีอย่างในไทยเองแฟนๆเขาก็พากันติดแฮชแท็กอะไรเงี้ยคิดถึงคั่นกูกันอะไรเงี้ยค่ะได้เห็นกันบ้างไหมคะลูก
เห็นครับ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ก็จริง ๆ ก็ทำให้พวกเราทุกคนก็คิดถึงมืดด้วยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริง ๆก็ นานเหมือนกันนะครับเป็นปีแล้วเหมือนกันก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้กลับมา เรียกว่ารวมตัวแฟนๆด้วยรวมตัวพวกเราทุกคนด้วยครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ครับคิดถึงบรรยากาศวันศุกร์สมัยก่อนนะ
ใช่ครับ
ที่แบบเรามานั่งรอดูซีรีส์พร้อมๆกันตอนนี้ก็เหมือน
ครับ
ได้มาดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มแฟนๆได้มากขึ้นครับ
จริงๆกังวลแบบเรื่องแบบรายได้ไหมเพราะพอมันเข้าช่วงโควิดเนาะมันก็จะแบบว่า คนก็อาจจะกลัวออกกันออกมาดู
โอ้ทางเราไม่กังวลเลยครับ
ครับ
เพราะว่า
อาจจะไม่กังวล
ไม่อยากให้แฟนๆมีความสุขมากกว่าไม่ได้
ใช่จริงๆ
แต่ว่า
ใช่
อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีความสุขไปพร้อมๆกัน
ครับ
อย่างแฟนๆอย่างเงี้ยแหละผมก็ยังเสียดายว่าแบบแบบคู่เราเนี่ยก็คือเจอโควิดกันมายาวเลยอย่างเงี้ยหนังตั้งแต่เรื่องก็เจอโควิดกันมายาวยังแบบมีโอกาสยากที่จะได้เจอแบบตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย มันใกล้หรือยังคะลูก ทั้งในไทยและต่างประเทศแบบจะได้ไปเจอแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้นั่นน่ะสิครับผมก็ยัง
โอ้ต้องถามใครดี
ถามใครดีล่ะ
ครับแต่จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกประเทศเลยแล้วก็จริงๆแฟนๆชาวไทยก็เราก็ยังมีโอกาสได้เจอน้อยเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ครับผมก็คิดถึงทุกคนครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ
เริ่ม plan งานกันบ้างหรือยังครับเพราะว่าบางทีมันก็มี plan งานว่าช่วงนี้น่าจะเริ่มเดินทางได้แล้วเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆทางค่ายเราก็มี plan บ้างครับ แต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์อีกทีอยู่ดีครับว่าตอนนั้นเป็นยังไงอะไรครับ
ยังไม่ confirm ครับผมจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามี
ครับ
plan กันอยู่ครับ
ครับ
ถ้าไปประเทศแรกคิดว่าประเทศไหนที่จะไปเป็นก่อนเพื่อนเลย
โอ้ จริงๆจริง ๆ เราก็อยากไปทุกประเทศเลยนะครับที่สามารถไปได้ครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทางค่ายว่าเขาดิวกันยังไงดิวไหนสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราไปทั่วทุกประเทศคือประเทศละครึ่งวันเองนะลูก
อาจจะเป็นทุกประเทศที่มีแฟนๆพวกเราคู่กัน
ครับใช่ใช่ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือได้จัด fan meeting แบบออนไลน์ใช่ไหมคะกับที่ญี่ปุ่น
ครับใช่ครับ
เป็นไงคะเพราะว่าได้จัดออนไลน์มันคุ้นชินหรือยังกับการแบบจัดรูปแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกอย่างน้อยเราก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เราหายคิดถึงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวเป็นๆแต่ว่าเราก็เหมือนได้เจอผ่านจอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็แฟนชาวญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆเลยเราก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนชาวญี่ปุ่นเร็วๆครับ
ครับ ครับ
นอกจากหนังแล้วหลังจากนี้แบบแก๊งๆพวกเราเนี้ยมันจะมีโอกาสแบบสานต่อเป็นภาค3หรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ ก็ เพราะเรายังไม่เลิกคู่กันอีกโอ้
ครับผม ยังอยู่ก็ติดตามดูแล้วกันครับ
ปีนี้ยังมีอีกไหมผลงานเพราะเรายังคู่กันเสมอ
ตอนนี้ก็เป็นทำงานคู่กันก่อนแล้วกัน
ครับ
มีหมอดูเอาดวงเราสองคนไปผูกกันแล้วเขาทายว่าเราสองคนจะมีดวงที่จะต้องอย่างเราต้องมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้
อ๋อ ผมว่า น่าจะเดากันไปเองนะครับ
แนวโน้มมันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเยอะมีบ้างไหม
ถ้าใน plan ตอนนี้จริงๆมัน ก็มี plan ที่มันชัดเจนแล้วครับผม
ครับ
ครับ
แต่ไม่ก่อน F4 เนาะคือ F4 ก็
ครับผม F4 เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันแล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ผลงานก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้
ใช่ครับฝากด้วยครับ
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคนที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ครับก็ฝากนี่แหละครับฝากหนังนี่แหละครับผม Together the Movie นะครับก็พรุ่งนี้ครับเข้าโรงอย่างเป็นทางการแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้คือ คุณจะเห็นสารวัตรไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่าเขาลงเอยกันแบบไหนแล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ใช่ครับ
พี่วินฝากถึงแบบการแบบสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ให้ถูกต้องลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ด้วยนิดนึงค่ะลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่าสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับของแล้วก็อะไรวะ
โอเค
ฝาก
ครับก็สนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงเยอะๆนะครับดูแบบถูกลิขสิทธิ์อย่าไปแอบดูใน
โทษครับ ครับผม
Facebook อย่าไปแอบดูในตามลิงก์ต่างๆนะครับดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยจอใหญ่กว่า
ครับผม ใช่แล้วก็ได้
ชัดกว่า
ได้เพื่อนๆด้วย
ถูกต้อง
จริงๆครับ
ครับผม
อีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งครับครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ดูถูกลิขสิทธิ์ไทยนะครับผมว่าดูในโรงนี่คือคุณได้ดูจอใหญ่ๆด้วยนะครับและยังได้เพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันได้ดูได้รับชมได้อรรถรสที่แตกต่างจากคุณดูคนเดียว
ครับ ระบบเสียงระบบเสียง
ระบบเสียงดีมากครับครับ
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
ตู้ไม่ใช่หนังแอคชั่นครับผมตอนนี้
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
อ๋อ Dolby Cinema ครับใช่ป่ะครับ
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ค่ะ
อ่ะฉายลูก
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผม11พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ